เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนหลายท่านนะครับอยากจะทราบว่ามืออาชีพเนี่ย เขาบำรุง ลูกทุเรียนอ่อนตอนไหน ทำเมื่อไหร่นะฮะและทำอย่างไรนะฮะ ที่จะไม่ให้ลูกร่วงลูกเสียทรงบิดเบี้ยว หรือมีการให้ปุ๋ยให้น้ำอย่างไร คลิปนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ เพื่อให้พี่น้องได้ไปต่อยอดเพิ่มเติมได้นะฮะในสวนของตัวเอง เริ่มขั้นตอนแรกในการบำรุงลูกทุเรียน ผมอยากจะให้เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับเริ่มบำรุงลูกทุเรียนนั้นนะครับในระยะ ประมาณไข่นกกระทาไปจนถึงไข่ไก่นะฮะ โดยให้ดูว่าลูกทุเรียนของเรานั้นนะครับมีการติดผลไล่เลี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับถ้าเป็นส่วนใหญ่ในสวนนะครับก็คือค่อนมาทางลูกเท่าไข่ไก่ช่วงนี้แหละนะฮะ ควรจะมีการทำการเริ่มขั้นตอนในการบำรุงลูกของเขานั่นเองนะครับ คราวนี้นั้นนะครับในกระบวนการเริ่มการบำรุงลูกทุเรียนนั้นนะครับสำหรับมืออาชีพแล้วเนี่ยเขาจะใส่ใจเป็นประการแรกเลยก็คือการวัดค่า pH ของดินนะครับเขาจะต้องรู้นะฮะว่าค่า pH นั้นอยู่บนค่าของความเป็นกลาง 5.5 ถึง 6.5 นี้หรือไม่นะครับถ้าหากว่าค่าของความเป็นกลางไม่ได้อยู่ในตัวเลขตัวนี้นั้นนะครับมืออาชีพนั้นจะทำการปรับค่า pH ของดินให้กลับมาเป็นค่ากลางทันทีนะครับ ค่าที่ไม่เหมาะสมก็คือค่าที่ต่ำกว่า 5 ลงมานะฮะเพื่อนๆครับตั้งแต่ 5 4 3 2 1 อย่างนี้นะฮะยิ่งตัวเลขน้อยยิ่งเป็นกรดขั้นรุนแรงนะครับ อันนี้ไม่เป็นผลดีต่อการ ดูดหาอาหารนำไปใช้นะฮะรากไม่สามารถที่จะทำหน้าที่ได้นะฮะก็จะทำให้เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนั้นนะครับเสียผลประโยชน์จากเรื่องนี้เป็นอย่างมากเลยนะครับ ลูกหลุดร่วงเสียทรง เริ่มตั้งแต่ขั้นนี้เลยนะครับ ส่วนวิธีการปรับค่าของความเป็นกรดให้ขึ้นมาเป็นกลาง ได้อย่างรวดเร็วนั้นนะครับแทนคุณแผ่นดินไทยได้บอกไว้นะฮะในหลายๆคลิปนะครับด้วยการใช้ซุปเปอร์เคลียร์ในอัตรา 2 ขวดครึ่งต่อน้ำ 1,000 ลิตรและฉีดพ่นลงไปในดินใต้ทรงพุ่ม นะครับเท่านั้นเองนะฮะง่ายๆค่าของความเป็นกลางก็จะสามารถกลับมาภายในระยะเวลาประมาณสัก3 วันนะครับเราก็สามารถที่จะ ได้ค่ากลางกลับมาแล้วขอให้เพื่อนๆนะครับได้ เข้าไปเปิดดูนะฮะคลิปเก่าๆที่ทางเราได้ทำไว้ให้นะครับถ้าสำหรับของเพื่อนๆนะครับมีค่าดินเป็นกลางอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 นั้นนะครับ ขั้นตอนแรกๆเลยนะฮะที่อยากให้เพื่อนๆได้ทำก็คือ ผมเองอยากให้ท่านผู้ชมได้ให้แคลเซียมไนเตรตนะครับหรือว่า 1500 ที่พวกเรารู้จักกันดีนี่แหละฮะ ใส่ลงไป ในช่วงนี้เพราะว่าเขาต้องการใช้แคลเซียมนะครับในการไปสร้างรูปสร้างทรงขึ้นรูปขึ้นทรงเขานะฮะ ซึ่งอาจจะต้องขยายผนังเซลล์เป็นการใหญ่มากนะฮะ ต้องใช้แคลเซียมนะฮะเพราะว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะว่าการขยายลูกนะฮะจากขนาดเท่ากับไข่ไก่เป็น ขนาดเท่ากับกระป๋องนมนั้นนะฮะใช้เวลาอยู่ประมาณไม่เกิน15วันเท่านั้นนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าแคลเซียมเขาขาดในช่วงนี้เพื่อนๆก็จะต้องมาเสียใจนะฮะในการที่ลูกนั้นจะเสียทรงบิดเบี้ยวไปนั่นเองนะครับส่วนสูตรปุ๋ยทางดินนั้นนะครับผมขอแนะนำให้เพื่อนๆนะครับใช้ปุ๋ยเคมีที่มีสูตรไนโตรเจนตัวหน้านั้นนะฮะ ต่ำกว่า 15 ลงมานะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้นะฮะว่า วันข้างหน้าจะมีความชื้นสัมผัสสูงไหมฝนจะตกมากหรือเปล่านะครับมวลอากาศเย็นจะมาหรือไม่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ฉะนั้นผมจึงอยากจะขอนำเสนออย่างนี้ อย่างเช่นนะครับสูตร 12 12 17 อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือจะเป็น 13 13 21 นะฮะ หรือ อีกสูตรหนึ่งนะครับก็คือ 15 5 20 นะฮะอย่างนี้ก็สามารถทำได้ทำไมผมให้พี่น้องเลือกตั้ง3สูตรนะฮะเพราะว่าแต่ละคนนั้นก่อนหน้านั้นนะครับมีประวัติการให้ปุ๋ยมาย่อมไม่เหมือนกันแน่ๆนะครับ บางท่านอาจจะเหมาะกับ 12 12 17 บางท่านอาจจะเหมาะกับ 13 13 21 ก็ได้นะฮะหรือบางท่านอาจจะเหมาะกับการใช้ปุ๋ยสูตร 15 5 20 ก็อาจเป็นได้นะครับทั้งนี้อยู่ที่ประวัติการให้ปุ๋ยมาก่อนหน้านั้นนะฮะเพื่อนๆครับส่วนทางใบนั้นนะครับ ระยะลูกอ่อนนั้นนะฮะพี่น้องจะต้องเข้าใจนะฮะเราก็ยังควบคุม CN ratio อยู่เหมือนกันนะครับช่วงนี้นะฮะ เป็นช่วง 7 วันอันตรายเลยทีเดียวละนะฮะ คำว่า CN ratio นะครับในที่นี้นะฮะผมแปลง่ายๆให้เพื่อนๆได้เข้าใจก็คือ N ก็คือไนโตรเจนนะครับ C ก็คือคาร์โบไฮเดรตถ้าหากว่าไนโตรเจนมากกว่าคาร์โบไฮเดรตนั้นนะฮะทุเรียนแทนที่ จะเลี้ยงลูกไว้นะครับเขาก็จะสลัดลูกทิ้งและหันไป ผลิยอดผลิใบแทนนั่นเองนะฮะอันนี้ความเสียหายก็จะเกิดขึ้นกับพี่น้องนั่นเองนะครับฉะนั้นช่วงนี้นะฮะผมจึงขอแนะนำว่าให้ใช้พลังงานกลุ่ม N นะครับน้อยหน่อยนะครับก็คือต่ำกว่า 10 อยู่นะฮะแล้วก็ดันตัวกลางตัวท้ายให้สูงขึ้นนะฮะย่อมจะเหมาะกว่านะฮะเพื่อนๆครับ ส่วนการฉีดพ่นขึ้นทางใบนั้นนะฮะ ระยะเวลาในการฉีดพ่นนั้นไม่ควรเกิน 7 วันนะฮะผมขอย้ำนะครับเพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยนะฮะที่ท่านผู้ชม ได้สะสมอาหารดอกมาเนี่ยเขานำไปใช้หมดแล้วนะฮะในการนำมาออกดอกเป็นพุ่มเป็นพวงแล้วก็ผ่านช่วงหางแย้แล้วก็มาขึ้นรูปทรงนะครับลูกอ่อนเป็นไข่นกกระทาแล้วก็มาเป็นไข่ไก่นั้นนะฮะเขาได้ใช้เกือบหมดแล้วฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่อยากจะ บำรุงลูกทุเรียนนะครับอย่างมืออาชีพนั้นนะครับช่วงนี้เป็นช่วง 7 วันอันตรายนะฮะผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมนั้นนะฮะฉีดพ่นเกินกว่า 7 วันนะฮะก็คือสรุปง่ายๆอยู่ที่ 5-7 วันนั่นเองนะครับช่วงนี้นอกนั้นเพื่อนๆก็คงจะต้อง ป้องกันแมลงศัตรูพืชเข้าไปด้วยนะฮะดูว่า ควรจะใช้ยากลุ่มไหนนะครับก็สามารถที่จะผสมเข้าไปในกลุ่มของ ฮอร์โมนที่เราฉีดพ่นไปได้นะครับเพื่อนๆครับ ส่วนแนวทางแทนคุณแผ่นดินไทยในการฉีดพ่นขึ้นทางใบนั้นนะครับเราก็จะแนะนำให้พี่น้องชาวสวนที่ขอคำปรึกษาจากเรานั้นนะครับให้ใช้ไข่มองนะฮะในอัตรา 1 ขีดและเสบียงพลัด 3 ขีดต่อน้ำ200 ลิตรและหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะผสมยาป้องกันแมลงศัตรูพืชนะฮะขึ้นไปได้ด้วยนะครับ โดยเติมสารจับใบสักนิดหนึ่งนะฮะช่วงนี้นะฮะแมลงและหนอนค่อนข้างที่จะดุนะครับ โดยฉีดพ่น 5-7 วันเนี่ยฮะ ส่วนในเรื่องของการให้น้ำนั้นนะครับผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆชาวสวนทุเรียนนะครับ ใช้หัวสปริงเกอร์ขนาด 400 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับเพราะว่า หัวสปริงเกอร์ขนาดนี้นะฮะจะไม่เป็นละอองฝอยจนเกินไปแล้วก็จะไม่ เป็นเม็ดใหญ่พุ่งเร็วจนเกินไปนะฮะทำให้เปลืองน้ำด้วยนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะถ้าเป็นไปได้นะฮะผมอยากจะให้เพื่อนๆนะฮะใช้หัวสปริงเกอร์ขนาด 400 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับโดยให้น้ำเนี่ยนะครับระยะลูกอ่อน ไข่นกกระทามาจนถึงไข่ไก่เนี่ยนะฮะก็อยู่ประมาณสัก 30-40 นาทีนะครับแล้วแต่สภาพดินของแต่ละท่านด้วยนะครับ บางทีบางท่านเนี่ยนะครับดินมีการเก็บกักความชื้นเอาไว้เยอะนะครับอย่างนี้เราก็สามารถให้วันเว้น2วันได้เลยนะครับแต่บางทีบางท่านนะครับดินของพี่น้องบางคนนะฮะเป็นดินร่วนปนทราย มีการระบายความชื้นได้ดีนั้นนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะให้วันเว้นวันได้เลยนะครับก็จะทำให้ลูกทุเรียนของเพื่อนๆนั้นนะครับมีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับไม่บิดไม่เบี้ยวไม่หลุดร่วงนั่นเองนะครับ สำหรับ FC แทนคุณแผ่นดินไทยที่เราดูแลอยู่นั้นนะครับ กระบวนการในการให้ปุ๋ยเนี่ยนะฮะเมื่อทำการล้างดินแล้วนะครับ ประมาณสัก3วันหลังจากนั้นนะฮะ เราก็จะเริ่มให้พี่น้อง ให้ปุ๋ย 15-0-0 นะครับต้นหนึ่งก็ประมาณสัก 3-4 กำมือนะครับหลังจากนั้นห่างไปสักประมาณ 3-5 วันนะครับเราก็จะเริ่มแนะนำให้พี่น้อง ใช้ปุ๋ยเคมีสูตรบางส่วนก็จะแนะนำให้ใช้ 13 13 21 นะฮะส่วนบางส่วนนั้นเราพิจารณาแล้วเราก็สามารถที่จะให้ 15 5 20 ได้เลยนะครับต้นหนึ่งถ้าอายุประมาณสัก10 ปีขึ้นไปอย่างนี้นะฮะต้นหนึ่งก็ประมาณ 5 ถึง 6 กำมือนะครับ เราให้น้อยแต่เราจะให้บ่อยนะครับประมาณ 15-20 วันเราก็จะให้ครั้งหนึ่งนะฮะทั้งหมดนี้นะฮะก็จะเป็นการบำรุงดูแลทุเรียน ลูกเล็กนะฮะไม่ให้หลุดร่วงบิดเบี้ยวเสียทรงนะครับให้เขาไปต่อได้นะฮะโดยมีรูปทรงที่สดสวยงดงามตั้งแต่ช่วงนี้เป็นต้นไปนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆครับลองนำไปพิจารณาแล้วก็นำไปต่อยอดนำไปทำในส่วนของตัวเองลองดูนะครับถ้าหากว่า ท่านไหนยังไม่มีความเข้าใจนะฮะก็ ทักทายกันมานะครับตามรายละเอียดที่เราขึ้นให้ตามนี้นะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ